อ่าขนส่งมาเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับ จอดตรงนู้นไงพี่ จอดตรงนู้นนะครับ เนี่ยมาเรียบร้อยแล้วครับผม เดินตามไปเลย นี่มาเรียบร้อยแล้วครับผมขนส่งมาส่งสินค้าแล้ว เดี๋ยวมาดูรีวิวตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับว่าได้สั่งอะไรมานะครับผม อ่านี่นะครับ ใช่ครับเสน่ห์ครับผม อ่า เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวตอนเย็นมารีวิวให้ชมครับว่าสั่งอะไรมาครับ นี่ครับขนส่งก็จะไปแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาของไปเก็บนะครับนี่ครับ โอ้หนักพอสมควรนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม เจอเจอผมเช่นเคยครับผม นุก ดี ไอ วาย ครับผมวันนี้สั่งเข้ามานะครับที่ขนส่งเข้ามาส่งนะครับ เดี๋ยวมันจะแกะกล่องกันดูครับว่าข้างในเนี่ยจะหน้าตายังไงนะครับ ตัวนี้เราได้สั่งปั๊มนะครับผมปั๊มน้ำมานะครับ อ่าในราคาพันพัน พันกว่าบาทรวมส่งนะครับผมปกติแล้วถ้าไม่รวมส่งนี่ก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ยครับผมแพ็กเกจมาก็ดีนะครับผมนี่ครับแพ็กเกจมาสวยงามน้ำหนักก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับท่านผู้ชม อ่าถือว่าโอเคนะครับขนส่งมาส่งของก็ไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยบุบอ่าสินค้าเนาะ แพ็กเกจก็ห่อหุ้มมาดีนะครับเดี๋ยวจะมาแกะกันเลยครับผม แกะอ่าดูข้างในกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับได้สั่งเข้ามานะครับ จะเอามาอ่าใช้งานเบาๆนะครับผมงานดึงน้ำนะครับผม ไว้ใช้งานงานเบาๆนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มดึงน้ำอัตโนมัตินะครับผมทำงานอัตโนมัตินะครับ นะครับผมแกะกันเลยครับผม อ่าแกะที่แกะก็นี่นะครับผม น่าจะคมใช้ได้นะ อ่าน่าจะไม่คมแล้วครับผม เปลี่ยนเปลี่ยนครับผมหวีดีกว่าครับ อ่าหวีแน่นอนกว่า อ่า นี่ครับผม ง่ายๆนะครับ แกะง่ายๆรีวิวกันง่ายๆเลยครับผมนี่ครับ ข้างในหน้าตาก็ จะมีตัวนี้มานะครับผมเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมสำหรับ ปั๊มน้ำนะครับผมปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับผม ก็จะมีแถมลูกยางโอริงมาสองเส้นนะครับ มีตัวเล็กแล้วก็วงใหญ่นะครับผมตัวนี้แถมมา อ่าไว้สำรองสแปร์นะครับ เวลาใช้งานนะครับผม ก็ ข้างในก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวยกออกมาดูเลยครับ โอ้เครื่องก็หนักพอใช้ได้นะครับผม เครื่องตัวนี้อยู่ที่ราคาอ่าถ้าราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ซื้อมาในราคาประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งก็อยู่ที่ประมาณพัน อ่านิดๆนะครับผมพันไม่ถึงร้อยครับผม โอ้หนักพอสมควรนะครับ โอ้แกะยากอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ใช่หรอกครับผมกลัวมัน กลัวมันแตกครับผมกลัวกล่องโฟมแตกด้วยครับว่าเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับผมแค่ไปแกะมา อ่ารีวิวให้ท่านผู้ชม ดูหน้าตา อ่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ราคา ราคาโปรโมชั่นไม่ถึงพันนะครับครับถ้ารวมส่งก็จะหลักพันพันนิดๆครับผม นี่ครับมีกันกระแทกมาอย่างดีนะครับผมนี่ครับ กันชิ้นงาน แตกหักพังเสียหายนะครับ ก็แพ็กเกจมาประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับสินค้าเรา ก็ตัวนี้ ทิ้งไปก่อนนะครับผมอันนี้เก็บไว้ล็อกเหมือนเดิม นี่ครับแกะถุงออกมาเลยครับผม นี่ครับ ของใหม่นะครับของใหม่กิ้งเลยครับผมนี่ครับ ตัวนี้ใหม่กิ้งเลยครับผม เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับผมนี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สายน่าจะยาวหนึ่งไม่ น่าจะยาวเกือบเกือบเมตรนะครับผมน่าจะไม่ถึงเมตรดีนะครับ อ่าน่าจะไม่ถึงเมตรดีครับผม น่าจะเกือบเกือบเมตรนะครับ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับผม นี่ครับทางน้ำเข้าน้ำออกก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ เนี่ยต้องต้องดูคู่มือครับผมตอนใช้งาน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูคู่มือ อธิบายว่าใช้งานยังไงนะครับ พอสั่งมานี่เห็นราคาถูกแล้วก็สั่งเก็บไว้ครับผมเพราะว่ามีโอกาสเราก็จะได้ใช้งานนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับผม เดี๋ยวผม จะให้ดูใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายตัดภาพไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อ่า สวยงามนะครับผม สีสันก็วาวๆสวยงามครับผมของใหม่นะครับนี่ครับ ของใหม่ครับผม อ่าเมื่อกี้หน้ากล้องมีฝุ่นเกาะนะครับผมเลยเช็ดเดนหน้ากล้องไปครับผม นี่ครับก็สวยงามครับผมปั๊มอัตโนมัตินะครับผมนี่ครับ สั่งเข้ามาเพื่อใช้งาน อ่าดึงน้ำนะครับผมติดตั้งดึงน้ำใช้งาน ทั่วไปนะครับตัวนี้ อ่าอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับผม กำลังไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ อ่าตัวนี้แปดมิลนะครับผม ขนาดยี่สิบเอ็ด จุด มิลนะครับผมตัวนี้ใช้งานก็ น่าจะเป็นท่อนิ้ว นิ้วคูณนิ้วนะครับผมท่อเข้าเข้าออกก็จะน่าจะประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับผมนี่ครับ เข้าออกน่าจะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับตามที่คู่มือเขียนมานะครับผม นี่ครับตามที่ระบุมาเป็น จี ที สองร้อยห้าสิบนะครับผม สองร้อยห้าสิบ ดี นะครับตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ก็โอเคครับผม ก็เครื่องกระทัดรัดสวยงามนะครับผมนี่ครับ เหมาะสำหรับใช้งานนะครับใช้งานเบาๆนะครับอ่าตัวนี้ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับผม สวยงามขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องอีสานบ้านนงสายล่าสายยิงครับผมนุก ดี ไอ วาย ขอบคุณครับ